ไปครับ มาดูการเปลี่ยนยางในนะครับกรณีถ้าเปลี่ยนยางในคือหนึ่งยางรั่ว อ่าสอง ยางซึม เราก็ถอดล้อจากรถลูกค้ามานะครับ มาไว้กับยางรอง หายางรองสักตัวนะ เพื่อไม่ให้ล้อลูกค้าเป็นรอยมาลองไว้ ยางที่รองคือยางขอบสิบสองขอบสิบขอบแปดนี่แหละยางเก่าๆเรามาเก็บไว้รอง กันดุมล้อลูกค้าวางกับพื้นแล้วจะเป็นรอย อ่ะล้างเสร็จนะครับใช้ประแจแหวน เบอร์สิบสองนะครับ คลาย จุบลม ให้มันรวมๆก่อน รวมๆแค่แค่ให้เสมอกับ ปลายจุบลมนะครับแล้วก็ ใช้ ปากกายเบอร์สองให้ละอีกฝั่งเนี้ยกดปล่อยลมออกให้หมดไม่ก็แล้วก็มีตัวถอดสอนนะครับ มาคลายสอนออกแต่ว่าแบบนี้มันจะช้าพอเราเปลี่ยนยางแล้วก็ปล่อยใช้ ปากกายเบอร์สองกดไปที่สอนลมเลยครับปล่อยให้หมดแล้วก็ใช้อุ้งมือเรากด ยางให้มันลงขอบถ้าไม่กดให้ลงขอบเวลางัดงัดยาก อ่ากดลงขอบนะครับ พลิกข้างแล้วมากดยางให้ลงขอบ อ่า กรณีเรา งัดยางนะครับถ้าเป็นรถลูกค้าต้องปะยางเราอย่างัดบริเวณที่ลมเด็ดขาด ซ้ายหนึ่งคืบขวาหนึ่งคืบเพราะยางทั้งหมดเป็นกองนี้แต่กรณีลูกค้าเปลี่ยนยางเราจะงัดตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลือกงัดเลย ตรงไหนที่เราเสียบเหล็กยางง่ายก็ งัดตรงนั้นได้เลยอ่ะ เหล็กยางครับเหล็กยางผมผมมันจะใช้สามอันเพราะว่ามันจะได้เบาแรงเสียบเหล็กยางไปนะครับ เอาเริ่มอันที่หนึ่งเสียบไป เราเสียบยางไปนะครับให้เราขีดยางด้วยนวดยางเพื่อมันจะได้งัดง่าย อ่ะอันที่สองห่างจากที่หนึ่งประมาณหนึ่งคืบเผื่อไว้นะครับหนึ่งฝ่ามือก็ได้ครับง่ายๆหนึ่งฝ่ามืออ่ะนี่ฝ่ามือ อ่าหนึ่งฝ่ามือใช้สามอันเพราะสามอันเกิดขึ้นแล้วมันจะได้งัดสะดวกอ่าแล้วก็ถ้าล้อลูกค้าเป็นล้ออลูมิเนียมล้อแม็กใช้ ขวดน้ำมันเครื่องตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็รองมาด้วยเพื่อไม่ให้ล้อลูกค้าเป็นรอย เสียบเลยครับ สอง สามอ่าแล้วก็ดึงมาที่อันนะครับระวังดีดนะครับให้เราดึงเท้าเข้าหาตัว แต่บางคนก็งัดเข้าหาตัวอันตราย ให้แต่ยางอยู่ตรงข้ามเรา อ่างัดเข้าตัวเวลาเกิดมันดีดจะดีดไปข้างหน้าดีดใส่ลูกค้า ไม่ดีดใส่เราอ่ะงัดที่นะครับหนึ่งกดไว้ อันที่สอง กดไว้ อันที่สามอ่าเรียบร้อย สามอัน แล้วก็ อันที่สี่นะครับ เราจะงัดง่ายละเพราะเราใช้สามอันถ้าเกิดบางคนถนัดสองอันก็ใช้สองอันก็ได้ เราทำการกด เหล็กงัดยางฝาเนี่ยเป็นแบนเนี่ยที่เราเจียไว้เสียบเข้าไป แล้วก็แตะเข้าไปด้วย แล้วก็ใช้ถ้าเป็นล้อแม็กล้ออลูมิเนียมใช้ แผ่นรองให้ด้วยกันล้อลูกค้าไปลอยอ่ะเสียบไปแล้วก็งัด ประคองเลยแล้วไปก่อนกดแล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็เสียบ แผ่นรองงัด อ่าทำไปเรื่อยครับลงไป ลองไปเรื่อย ปึ๊บลอง เดี๋ยวครับ ลองแต่กรณีลูกค้าเป็นล้อเหล็ก ไม่ต้องลองงัดไปเลย อ่า เสียบ ลองเพราะอะไรนะไหมพอมาถึงจุดตรงนี้เสร็จผมย้ายมาฝั่งนี้เลยเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดลมพองัดปั๊บกรณีถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนยางใน ไปทำให้เหล็กยางโดนจุดลมทำให้จุดลมขาดอ่ะ งัดต่อไปครับกดเสียบเข้าไป งัดขึ้น กดเสียบเข้าไป งัดขึ้น อ่าเรียบร้อยครับ แล้วก็ดึงแผ่นรองออกให้หมด อ่า แล้วก็หมุน น็อตล็อกตัวลมออก แล้วก็ใช้ โทษทีนะครับใช้เท้า เหยียบไปที่กลางดุมล้อประคองไว้เวลาเรายกยางมันจะได้เอามือล้วงดึง ยางในออกง่ายอ่ะดึงยางในดึงด้วยครับดึงช่วงชุดลมก่อนแต่ถ้ากรณีถ้ามันดึงช่วงชุดลมไม่ได้ก็หาจุดที่ง่ายสุดอ่ะดึงมา ดึงได้เอามาเลยครับปึ๊บ อ่า อ่า เรียบร้อย ยางในถอดมาแล้ว เราก็ไปดูว่ายางในที่เราถอดเอาออกมาเบอร์อะไรเพราะว่ายางนอกเบอร์แปดสิบทับเก้าสิบ ยางในใช้เบอร์อะไรครับเบอร์สองสองเจ็ดห้า แปดสิบทับเก้าสิบคือเป็นตัวบอกขนาดของยางคือขนาดของยางเท่ากับแปดสิบความกว้างเท่ากับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทับเก้าสิบคือแก้มยางเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหน้ายางอ่าขอบที่ขอบได้ขอบเลยขอบสิบหกอ่าล้อนี้เป็นล้อขอบสิบหก เราไปดูยางในมาว่ายางเบอร์อะไรอ่ะดูนะครับยางในที่เราใช้ตัวนี้คือเบอร์สองเจ็ดห้า ขีดสามร้อยขอบสิบหก อ่าเอามาใส่ให้ตรงเบอร์เพราะอะไรครับถ้าไม่ใส่ตรงเบอร์ จะทำให้ยางอ่ะ ไม่ได้กับขนาดกับยางนอกอ่ายางในก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดกับยางนอกนะครับ ถ้าเราใส่เล็กเกิน เกินกว่าหลายไซส์ไม่ทำให้ยางมันอ่อนเร็วหรือเราขี่ไกลมันชอบแตกระเบิดถ้าใส่ยางในใหญ่เกินก็เกิดการพับ อ่าทำให้ลูกค้าใช้ได้ไม่นานทำให้ยางพับ อ่าครับ เสร็จนะครับก่อนเราจะใส่ยางในนะครับให้เราดึงล้อขึ้นมาแล้วก็ใช้นิ้วเราลูบไป ในวงล้อนะว่ามีเศษตะปูเศษลวดค้างอยู่ในล้อหรือเปล่าที่ทำให้ลูกค้ายางรั่ว เวลาลูบนะครับต้องระวังให้ดีนะเผื่อบางทีมันมีนะครับ มันมี ใบคัตเตอร์ พอทำเดียวคัตเตอร์เราลูบแรงบางทีมันจะบาดนิ้วเราแต่นี่ครับเจอแล้วนี่ครับนี่ตะปูเล็กๆอ่าครับแล้วก็ใช้ ซีลวดเรา ซีลวดล้อแล้วครับ อ่ะ เราทำการแล้วครับ เจียให้มันแหลมไว้ เนี่ย เจียให้มันแหลม แล้วงัดขึ้น งัดขึ้นมานิดนึงกันก่อนครับ อ่า งัดขึ้นมา งัดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้แล้วครับ ก็ใช้ คีม ดึง ปึ๊บ ออกมา นี่ตะปูเล็ก อ่า แล้วก็พยายามนะครับอย่าทิ้งไปทั่ว ให้ทิ้งไว้ในถังเศษเหล็กเราก็ได้ แล้วก็ทำการลูบต่อไป ว่ามีเศษฝุ่นอีกไหม ลูบไปเรื่อยนะครับ จน จนแน่ใจว่ามันไม่มีอะไรทิ่มแล้ว แล้วก็ทำการ นำ หัวเป่าลมมาเป่าด้านในยางเรียบร้อยค่อยๆสุด ได้ยาง เรียบร้อย อ่าเรียบร้อย อ่า ต่อไปนะครับ เราได้ยางมาแล้ว แล้วก็เอายางออกมาจาก เขียวถุง นี่ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ยางไปนะครับ ยางมันจะมีจุบลม ตัวน็อตมาให้สองตัว แล้วก็แหวนรองจุบลมมา ให้เราออกจากถุง ครับ ให้เรา นำ แหวนรองชุบลมนะครับ เออ ใส่ข้างในก่อน แล้วก็ใช้น็อตล็อกเข้าไปในหนึ่งตัวก่อน อีกหนึ่งตัวไว้ล็อกด้านนอก ล็อกไว้ก่อนเอาให้สุดนะครับ แล้วก็ใช้แหวนเบอร์สองล็อกไว้ให้ ให้ตึงมือ แล้วทำการ เติมลม ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เติมนิดเดียวให้ยางมันขยายตัวเฉย อ่านิดเดียว เรียบร้อย แล้วก็เตรียมนำยางในเข้าไปในยางนอก อ่ะก่อนใส่นะครับ เราจัดให้รูจุบลมอ่ะอยู่ตรงข้ามเรา อยู่ตรงนั้นให้อยู่ตรงข้ามเรา แล้วก็นำยางใน วางไปให้จุบลมอยู่ตรงข้ามเรานะครับ แล้วก็ยกยางขึ้น แล้วก็ ยัดเข้าไปเลยในยางนี่จะแข็งมาก แล้วก็ มันจะยัดยากหน่อยครับมันจะแข็ง ซ้ายขวาใช้ไปตรงกลาง แล้วก็ใช้นิ้วเราดันเข้าไป ตามให้ ยางเข้าไปในรู ที่ล้อ อ่ารูจุบลมนะครับ พอให้เสมอเราก็ทำนำน็อตอีกหนึ่งตัว ล็อกจุบลมนะครับ ใส่เข้าไป ขันแค่ไปแค่เสมอเกลียวนะครับ อ่า แล้วก็กด ลงไปเหมือนเดิม ถ้าเราไม่กดลงไปเหมือนเดิมนะครับ จะทำให้ยางมันหนีบ เวลาเราเติมลมอ่ะหนีบไปล้อทำให้ยางรั่ว อ่ะ ใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำยางใน เข้าไปในยางนอกอ่าใช้เท้าประคองไว้ก็ได้ อ่ะเราจับไปครับจับไปดีอย่าให้มันพับยัดไปดีอยู่ใต้ ใต้นะครับใต้วงล้อตรงนี้ เสียบไปเรื่อยปึ๊บค่อยๆแต่ที่ดีระวังพับ อึ๊บ นี่ครับอย่าให้ดี ระวังพับ ไปเรื่อยอย่าให้มันพับถ้าพับเราเติมลมอ่ะทำให้ยางมันใช้ได้ไม่นาน พอยางพับใช้มันจะทำให้ยางซึมรั่วได้ อ่ะยัดไป ยัดไปเลยครับเอามือดันไป เรียบร้อย มาดูที่จุบลมนะครับตรงนี้เราก็ดันให้ลมให้อิสระเนี้ย เอามือดันไว้หนึ่งข้างนิ้วโป้งแล้วก็อีกข้างอีกข้างใช้อุ้งมือเรานะครับดันยางนอกเข้ากัน อ่า ดันไปก่อน ดันไปเรื่อย เราก็ใช้เข่าเรากดไว้แล้วก็ไล่ดันไปเพื่อให้ยางเข้าไป ยางช่วงแรกนี่ครับยังไม่ต้องใช้เหล็กกันยาง พอใช้มือเรากดพอมันอยู่ใกล้จุบลมมาเวลาเหล็กกันยางงัดเลยอาจจะโดนยางในได้ กดไปเลย ใช้มือแล้วกดไปเรื่อยจนเรากดไม่เข้า ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ทำการมานวดยางให้มันบีบลงอยู่ใต้ขอบให้หมด อ่ากดไปอีกไหวไหมกดไปเลยถ้าเกิดเราไหวนะครับเราก็กดไปจนแบบเข้าไปเลย ถ้าไม่ไหวแล้วก็ใช้เหล็กยางเอา ตอนงัดเข้านะครับเหล็กยาง ใช้ฝั่งเนี้ยฝั่งที่เรางอยเยอะเนี่ย เสียบเข้าไป ปึ๊บงัดขึ้นแต่ถ้าเกิดถ้าล้อลูกค้าเป็นลูเมียมล้อแม็กใช้ล้อก่อน เสียบกันครับ แกะไปเลย ปึ๊บ แล้วก็งัด มันลองไว้กันล้อเข้าไปตลอด งัดไปแล้วก็มือบีบ บีบไปเรื่อยบีบตามยางไปเรื่อยเพื่อให้ขอบมันยืด อ่าเสียบเข้าไปก่อนปึ๊บแล้วก็ลอง ลองด้านด้านล่างของเหล็กยาง ปึ๊บแล้วก็บีบไปเรื่อย บีบไปเรื่อย บีบเพื่อ ให้ยางมาลงใต้ขอบ เวลางัดมันจะขอบไม่ยืด อ่าแล้วก็ เสียบไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บอ่า เสียบปึ๊บ แล้วก็ดึงออก ไล่ไปเรื่อยนะครับจน จนอะไรครับจนใกล้จะสุดใกล้สุดเนี่ยครับให้เราดูว่ายางในปิ้นออกไหมก่อนจะเสียบเหล็กยางไปเนี่ยถ้าเกิดปิ้นมาเราให้ใช้มือเรา ไปเข้าไปก่อนแต่ถ้าเกิดถ้ามันไม่มีแล้วก็เหล็กยางเสียบไปเลยแล้วก็ใช้ลองเดิมอ่า ปึ๊บแล้วกดมือกดไปเพื่อให้ลงขอบ พอลงขอบเสร็จครับดึงแผ่นที่เราลองไว้ออกทั้งหมด แล้วก็ทำการใช้อุ้งมือเรานวดยางให้มันเข้าขอบเข้ากัน อ่า โอเคเข้าขอบไหมแล้วก็จัดจุกลมให้อยู่กลาง ถ้ามันถึงกลางเวลาเราเติมลมมันจะเอียง มันเอียงปุ๊บเวลา อัดลมเข้าไปอ่ะมันจะมันจะพับ จะทำให้อนาคตทำให้ยางรั่วได้อ่ะนะ แต่ตรงแล้วก็ทำการหมุนเลยสักประมาณ ครึ่งหนึ่งของปลายจุกลมนะครับเราก็ทำการเติมลมอัดเข้าไปเลย อะไรเต็มที่ เอออัดเข้าไปเลยไม่ต้องสนใจ ยางมอไซค์โอกาสแตกมันไม่ค่อยแตกหรอกครับถ้ายางนอกไม่เสีย อ่ากดไปแช่ไว้ แช่จนแบบ ดูว่าขอบขึ้นนะอ่ะดูพอเรารู้ว่ามันแข็งมากแล้วอ่ะดูเรามาดูขอบด้านข้าง ขึ้นหมดไหม ด้านขวา ขึ้นหมดไหม อ่า หน้าหลังขึ้นหมดนะอ่าถ้าหมดเออทำการได้แล้วก็ มาล็อกกันใช้แหวนเบอร์สิบสองล็อกจุกลมด้านตัวบนให้แน่นอ่าดูว่าจะให้จุกลมเอียงนะครับ ล็อกให้แน่น อ่า ล็อกให้แน่นนะครับ อ่า แน่นเสร็จปุ๊บทำการแล้วครับแล้วก็ใช้ตัววัด แรงดันลม วัดให้ได้ตามขนาด หรือแรงดันที่เขากำหนดมา ถ้าเกิดถ้ารถลูกค้ารถบรรทุกก็เติมเผื่อหน่อยถ้าปกติมันเติมสามสาม ถ้ารถบรรทุกก็เติมสักสามแปดสี่สิบสี่ห้าแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าอยากเท่าไหร่ก็ถามลูกค้าเอาจะขัดใจลูกค้า อ่าเสร็จแล้วก็วัดเลยครับ ตามที่ร้านผมนะครับ วัดอะไรครับวัดอยู่ประมาณให้ลูกค้าอยู่ประมาณสักสามสิบแปดเผื่อลูกค้าเป็นคนที่ลืมบอกว่าปกติสองที่เติมลมทีนึงลืมบางทีเดือนเติมทีนึงทำให้ยางรั่วได้ อ่าปล่อยไปเรื่อยให้อยู่ประมาณ เออประมาณสามแปดจะเติมไว้ลูกค้าไว้สามแปดล้อหลังนะครับนี่ประมาณสามแปด อ่าดูนะครับสามแปด โอเคเติมถ้าเป็นล้อหน้าผมจะเติมอยู่ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าจะไม่เกินนี้เพราะล้อหน้าจะคือเติมตามสเปคเลยล้อหลังเผื่อไว้เผื่อลูกค้าซ้อนสองซ้อนสามหรือบรรทุกของหรือการลืมเผื่อไว้หน่อย อ่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการ ใส่ฝาปิดจุกลม ใส่ให้แน่น ปึ๊บแค่ตึงมืออ่านี่ก็เรียบร้อยครับแล้วก็นำล้อไปใส่คืนในรถ อ่าเรียบร้อยอ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ